เผยข้อมูลเพิ่ม REDMI Note 11 จะรองรับ WiFi 6 Bluetooth 5.2 NFC และมีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ วันนี้ทาง IT FAST มีโปรดีๆมาบอกนะครับ กับ Lazada Payday ลดล้างสต็อก ช้อปส่งท้ายเดือน ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ครับ ลดล้างสต็อกกว่า 50% Flash Sale ลดสูงสุด 90% และคูปองส่งฟรี สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะจัดอะไร เดี๋ยวผมจะแปะลิ้งก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ มีข้อมูลว่าทาง Xiaomi กำลังจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับกลางราคาประหยัดรุ่นใหม่ อย่าง REDMI Note 11 และสมาร์ทวอทช์ราคาประหยัด Redmi Watch 2 ที่ประเทศจีนในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ครับ และทาง Xiaomi ก็ได้เผยข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้ออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ และเมื่อเร็วๆนี้ได้เผยว่า REDMI Note 11 จะมีฝาหลัง AG Glass ที่ใช้เนื้อสัมผัสที่ดีทนรอยขีดข่วน และตัวเครื่องบางเพียง 8.34 มิลลิเมตรครับ จะมีหน้าจอ AMOLED มีค่า refresh rate 120 Hz และอัตราการ Touch Sampling Rate 360 Hz นอกจากนี้ยังมีขอบจอที่บางมากๆ เพียง 1.75 มิลลิเมตร และรูกล้องหน้าที่ค่อนข้างเล็กเพียง 2.96 มิลลิเมตรเท่านั้นครับ ล่าสุดทาง Xiaomi ก็ได้เผยข้อมูลเพิ่มเติมว่า REDMI Note 11 จะรองรับการเชื่อมต่อทั้ง WiFi 6 Bluetooth 5.2 NFC และยังมีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ